สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้ นำการ์นิเย่สำหรับ ล้างหน้านะคะ อันนี้เป็นตัวที่สำหรับล้างเครื่องสำอางแล้วก็ทำความสะอาดใบหน้าแทนสบู่นะคะ ทุกคน เพื่อความสะอาดผิวกระจ่างใสนะคะ ลองใช้ดูนะคะ แล้วก็มีมากมายหลายยี่ห้อค่ะ แต่ว่าเราตั้งใจจะใช้ตัวนี้นะคะ ก็อยากให้ทุกคนได้เห็นว่า เราเติมน้ำลงไปในนี้นะคะ ลงไปใน แค่2แผ่นก็พอนะคะ แล้วเราก็เอามาเช็ดที่ใบหน้าเรานะคะ ดูใบหน้าของคนหน้าไม่สะอาดนะคะ แล้วก็ ลูบใบหน้าเราเลยนะคะ ไม่ต้องรีบร้อนนะคะ ถูเบาๆ กดลงนิดๆนะคะ แล้วเดี๋ยวจะให้ดูว่ามันดำมากขนาดไหนนะคะ มีความสุขกับการใช้ชีวิตปัจจุบันนี้มากเลยค่ะ เพราะว่า เห็นไหมคะ มันดำออกมาไม่สะอาดเลยค่ะ เป็น น้ำยาเช็ด ทำความสะอาดใบหน้าและเช็ดเครื่องสำอางด้วยนะคะ แล้วเราก็จับมันให้มันแยกมาแล้วก็ประกบเอาทางที่สะอาดขึ้นมาใหม่นะคะ แล้วก็เราก็เช็ดไปให้ทั่วใบหน้าลำคอของเราด้วยนะคะ ตัวนี้ค่ะ ที่เอามาให้ดูกันนี้นะ สะอาด แน่นอนเลยค่ะ เห็นไหมคะ จากที่เราล้างสบู่หรือ ฟอกใบหน้าเราด้วยโฟมมาแล้วเนาะ ถ้าไม่อยากให้มันยุ่งยากนักนะคะ พกสำลีไปด้วยนะคะ แล้วก็พกนี้ ล้างสามารถล้างได้ เขามันบอกว่าเป็น น้ำ สำหรับเช็ดใบหน้าแบบ Miracle Miracle แปลว่ามหัศจรรย์นะคะ มหัศจรรย์ มากๆเลย ประทับใจค่ะ ใช้แล้วประทับใจนะคะ ขวดเล็กๆแบบนี้พกพาสะดวกมากๆเลยค่ะ อันนี้สำหรับออกข้างนอกเนาะ อันนี้สำหรับอยู่บ้านนะคะ ใช้มากๆเลยค่ะ แล้วก็จะทำให้ทุกคนเห็นว่า พอเราใช้ตัวนี้เสร็จนะคะ มันจะมีตัวนี้เป็นครีมกลางวันนะคะ เห็นไหมคะ และอันนี้เป็นครีมกลางคืนนะคะ เขาจะเขียนเป็นแถบนะคะ ถ้าเลือกไม่เป็นนะคะ ให้ดูตรงนี้นะคะ มีรูปพระจันทร์เสี้ยวนี่ อันนี้เป็นสำหรับตอนกลางวัน จะมีคำว่าSPF 50 นี่คือกันแดดนะคะ อันนี้เป็นครีมกลางคืนนะคะ เป็นเนื้อของซากุระที่เขาสกัดมาจากกลีบดอกซากุระนะคะ สูตรของญี่ปุ่นเลยแหละตัวนี้ รับรองได้ไม่แพงด้วย แล้วก็ใช้ดีมากเลยนะคะ วันนี้ตอนกลางวันก็จะใช้ตัวนี้นะคะ ก็จะใช้ตัวนี้ สีก็เป็นแบบนี้นะคะ วันนี้ใช้แบบนี้นะคะ อันนี้สำหรับกันแดดนะ เห็นไหมคะ พอเราใช้แล้ว ภายในหนึ่งอาทิตย์จะมองเห็นใบหน้าของเราไม่มีรูขุมขนนะคะ เรียบไปเลย ถ้าใครใช้ยี่ห้อไหนก็ได้เหมือนกันหมดค่ะ แต่ขอให้มันมีเป็นกันแดดนะคะ มีทั้งแบบซองและแบบกระปุกนะ ถ้ามันใช้ถูกแล้วดีนะ ควรหามาเป็นแบบกระปุกเราจะได้ไม่ต้องซื้อแบบซองเยอะๆเกินนะเนาะ แต่ถ้าแบบซองก็ทั้งพกทั้งแจกได้เลยนะคะ เพื่อนๆที่เรา มีเพื่อน ใบหน้าของเขา ไม่ได้ ดูแลเราแจกให้เขาทดลองเลยนะคะ อันนี้เราบริโภคเองเราเป็นผู้ใช้นะคะ ไม่ได้เป็นผู้ขายเนาะ หาได้จากวสันต์นะคะ 7-Eleven นะคะ Family Mini Mart นะ เยอะแยะมากมายเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ วันนี้ใช้2ตัวนี้นะคะ อันนี้สำหรับกลางวันเราเนาะ ไม่ต้องไปใช้รองพื้นตัวไหนอีกเลยค่ะ ดีมากๆ ไอ้ SPF 50 เนี่ย ไอ้30 นะคะ ตัวนี้ 30 เนาะ SPF 30 เห็นเลขตัวสีส้มส้มไหมคะ ถ้าเราอยากจะเติมให้มันแรงขึ้นนะคะ เรามีแบบครีมที่เป็น แต่งหน้าเซรั่มตัวอื่นก็ได้นะคะ ที่มันมี SPF 50 นะคะ หามาใช้เลยค่ะ เราก็จะเอา ไบโอเลนะคะ ตัวนี้มาเติมให้เป็น SPF 50 เพราะแดดแรงหน่อยนะ เราก็ จัดมันลงไปเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ ก็จะเพิ่มความฉ่ำวาวขึ้นมาอีกนะคะ มันอุ้มน้ำดีมากเลยค่ะ แล้วก็ไม่ทำให้ใบหน้าเราแพ้ด้วยนะ พออายุมากขึ้นนะคะ เหงื่อของเราก็เป็นอันตรายต่อสุขภาพ เวลาถ้าเรา ใส่เสื้อตัวเดียวทั้งวันไม่ดีนะคะ ต้องมีเสื้อสองตัวชุด เสื้อในตัวอีกตัวหนึ่งเพิ่มเป็น2ครั้งนะคะ วันหนึ่ง ใช้เปลี่ยนเสื้อผ้าบ้างก็ดีนะคะ จะได้ไม่มี แพ้แดด ตามลำตัวเรานะคะ เพราะว่าเรากินอาหารมา50กว่าปีอายุของเราเนี่ย มันก็จะสร้าง ทำให้ กลิ่นของอาหารที่เรากินเข้าไปนะคะ น้ำปลา น้ำมันหอย ซอสอะไรเนี่ยมันก็จะออกมาทางเหงื่อนะคะ ดูแลสุขภาพเราก็ต้องดูแลร่างกายเราด้วยนะคะ คนอายุเยอะไม่ค่อยได้ออกไปไหน หมั่นอาบน้ำได้วันละ 2-3 ครั้งก็โอเคนะคะ ไม่ต้องใช้สบู่มากก็ได้นะคะ แต่ขอให้เราอาบล้างตัวล้างเหงื่อออกเนาะ สุขภาพ จิตนะคะสำคัญมากๆเลยค่ะสำคัญ จริงๆเลยนะคะ ถ้าสุขภาพจิตเราด้อยสุขภาพจิตเราแย่ทุกอย่างก็แย่ไปด้วยนะคะ ร่างกายก็แย่เนาะ เพราะฉะนั้น มันไม่มีอะไรให้เราไปตั้งไปติดยึดกับมันมากนะคะโลกใบนี้เนาะ เราก็รักษากายไอ้สังขารไอ้ธาตุสี่ขันธ์ห้าเนี่ยให้มัน อยู่กับ ช่วงที่เราจังหวะเรามีชีวิตอยู่เนี่ยดีที่สุดแต่พอเรา รู้จัก ปฏิบัติกรรมฐาน ระลึกถึงลมหายใจนะคะลมหายใจนี้คือเป็น ความดีของการที่เราจะต้องไป ฟอกเลือดดำให้เป็นเลือดแดงนะคะ เราก็ใช้ออกซิเจนให้กับหัวใจเราดีมากๆไว้ขึ้นนะคะแล้วสังขารเรามันก็เสื่อมไปปกติอยู่แล้วค่ะ ก็เอามาคุยกันนิดหน่อยนะคะวันนี้ใช้การ์นิเย่นะคะ กับตัวนี้นะคะแล้วมันก็มีสำหรับตอนค่ำนะคะเราใช้ตัวนี้เนี่ยแถบสีน้ำเงินนะคะ เป็นสองอย่างแบบนี้นะคะเราเป็นผู้บริโภคนะคะเอามารีวิวให้ทุกคนดูเนาะมันใช้ดีมากแล้วราคาก็ไม่ถึง300บาทเลยด้วยต่อกระปุกนะคะ ถูกมากๆนะคะเขาจะมีโปรโมชั่นนะคะแต่บางแห่งใน Big C Lotus ก็ไปเลือกดูได้นะคะราคาไม่แพงด้วยแล้วก็ตั้ง50มิลลินะคะ เยอะมากๆใช้ได้นานเลยนะคะ ใช้ไปเลยไม่ต้องไปคิดอย่าประหยัดนะคะแล้วก็ลองใช้ให้หมดตลับดูนะคะว่าใบหน้าเราจะบูตชมพูขึ้นมาไหมนะคะ อยากให้ทุกคนมีความสุขในวันๆของการใช้ชีวิตนะคะตัวนี้เป็นกลางคืนตัวนี้สำหรับกลางวันนะคะก็ใช้ดูนะคะทำให้ใบหน้าของเรา บำรุงนะคะบำรุงผิวหน้านะคะ ก็นี่เราดูแถบนะคะ สังเกตแถบนะคะ ถ้าเราไปซื้อว่าไม่รู้อันไหนกลางวันกลางคืนดูแถบว่าถ้ามันเขียนว่า SPF มีหมายเลขอยู่นะคะ30 อย่างนี้หรือว่าอันนี้ night ก็คือกลางคืนนะคะ แถบสีน้ำเงินตัวนี้นะคะเคล็ดลับของเขานะคะ แล้วก็ตัวนี้คือสิ่งที่เราเอาไว้มาล้างใบหน้าเราทั้งเช้ากลางวันเย็นอันนี้ไม่จำกัดจะใช้นะคะ ขวดหนึ่งค่าขวดใหญ่ขนาดนี้ก็199 บาทเองนะ อันนี้ยิ่งถูกนะคะ ราคาไม่ถึง 70 บาทเนาะ เราก็สามารถ มี ตัวแปรที่ทำให้เรามั่นใจในการเราออกสังคมนะคะ แล้วก็ใช้สำลีแบบนี้นะคะ ซื้อเป็นถุงมาเลยนะคะ ใช้กับน้ำนี้เนาะ มันก็ทำให้เรา บางทีนะคะ หลายๆคนเขาใช้ราคาที่แพงนะคะ แต่เราใช้ตัวนี้แล้วมันก็ดีค่ะ เราใช้หลายครีมมากเลยนะคะ เราก็ไม่ได้เป็นคนที่ใช้อย่างเดียวไปนะคะ ใช้จนทดลองว่าอันไหนดีสุดแล้วก็มาใช้กับตัวเองนะคะ แล้วเราก็มาร์กหน้ากลางคืนด้วยนีเวียหรืออะไรก็ได้ที่เราพอใจนะคะ หรือเราจะมาร์กหน้าด้วยแผ่นมาร์กหน้าก็ได้นะคะ แล้วเราจะเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะ บ๊ายบาย